สวัสดีค่ะ วันนี้แนนจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวกันที่จังหวัดชลบุรีค่ะ บอกเลยว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจเยอะมากเลยนะคะ เราจะพาทุกคนไปที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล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 ค่ะ ที่มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ เคยมาล่าสุดนะคะ ตอนแนนอยู่ประถมค่ะ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะแนนก็อยู่ที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลค่ะ ที่มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ ตอนนี้แนนมาถึงประมาณเก้าโมงสิบห้านะคะ แล้วก็ที่เนี่ยนะเขาเปิดเก้าโมงก็คนก็เริ่มทยอยมาแล้วค่ะ มาถึงเราก็มาจอดรถนะคะ ที่บริเวณลานจอดรถด้านนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็มาเลยนะพาคุณพ่อมาเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวเด็กๆ ให้เด็กๆทานข้าวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาซื้อบัตรเข้าชมกันนะคะ เห็นเขาบอกว่ามีโซนเปิดใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวแนนพาเข้าไปดูนะว่ามีอะไรบ้างค่ะ พอดีนี่เราจะไปกันที่ทะเลพัทยานะคะ แต่ว่าพาเด็กๆมาดูอควาเรียมก่อนนะคะ แล้วก็มาดูสัตว์ทะเลกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ
เอาไปถึงนะคะ เราก็เดินมาซื้อตั๋วกันก่อนค่ะ เข้ามาก็จะมีเพลงเปิดนะคะ บิวอารมณ์แบบว่ามองสัตว์ทะเลทะเลที่สวยงามทะเลไทยอะไรประมาณนี้ค่ะ
เอาแล้วเราก็เดินมาเจอนะคะ เจ้าโครงกระดูกวาฬบูด้าบอกเลยว่ายาวถึง สิบ เมตรเลยนะ เขาจัดแสดงไว้เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด โอ้โห มันอัศจรรย์เหลือเกินนะ ตัวใหญ่ยาวมากทุกคนค่ะ แล้วเขาจัดแสดงไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีความรู้ให้เด็กๆอ่านกันนะ
อยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้านะคะ ซึ่งเป็นจุดแบบจำหน่าย ticket ตรงนั้นเลย ใกล้ๆตรงนั้นเลยมองเห็นชัดเจนมากเลย
เอาละสำหรับใครที่มานะคะ signature นี่ก็ต้องถ่ายรูปนะคะ ด้านหน้าสถาบันค่ะอ่ะเรามาดูบัตรกันนะคะ บัตรเข้าชมเนี่ยผู้ใหญ่ แปดสิบ บาทค่ะ เด็ก สี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ และผู้สูงอายุนะคะ มากกว่า หกสิบ ปี โชว์บัตรประชาชนเข้าฟรีไปเลยจ้า ใดๆคือค่าตั๋ว ราคานี้คุ้มมากจริงๆ ทุกคนบอกเลยว่าสิ่งที่เราได้เห็นนะมัน จึ้งและสวยงาม แล้วก็ความรู้ความสนุกเพลิดเพลินมันเยอะมากจริงๆ เพราะฉะนั้นค่าตั๋ว สี่สิบ บาทสำหรับเด็กผู้ใหญ่ แปดสิบ บาทนี่ถือว่าถูกมากจริงๆ ยังไม่ทันจะเข้าไปไหนเลยค่ะ ก็เจอตู้นะคะ ที่เขาจะแบบโชว์สัตว์ทะเลต่างๆ เล็กๆ น้อยๆ เป็นกิมมิคบริเวณหน้าที่ซื้อตั๋วเข้าชมค่ะ <laughs> แค่นี้เป็นน้ำจิ้มนะคะ ข้างในนี่มีอีกเยอะมากค่ะทุกคนค่ะ เอาละถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะ เราก็จะเข้าชมกันแล้วค่ะ ก็โชว์บัตรให้พี่พนักงานนะคะ ส่วนผู้ใหญ่นะคะ ที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีก็โชว์บัตรประชาชนตรงนี้ได้เลยจ้ะเข้าฟรี อ๋อลืมบอกนะคะ ที่นี่หยุดทุกวันจันทร์นะคะ แล้วก็เปิดตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ จะบอกว่าถ้าใครอยากไปดูแบบคนไม่เยอะมากนะ แนะนำไปตั้งแต่เปิดเลยนะคะ เก้าโมงกว่าๆเนี่ยควรจะไปถึงแล้วนะคะ ก็จะมีที่จอดรถอยู่ด้านหน้าสถาบันเลยค่ะ อันนี้วันที่แนนไปนะคะ เป็นวันเสาร์นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีแบบประชาชนเริ่มเดินทางไปตั้งแต่ เก้าโมงกว่าก็คือรถทยอยเข้าทยอยเข้าเลยจ้ะ เพราะฉะนั้นใครนะคะ ที่อยากมีที่จอดรถสบายๆ เก้าโมงไปถึงจ้า เข้ามาด้านหน้านะคะ เราก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ กับความมหัศจรรย์ของการจำลองป่าชายเลนนะคะ ก็จะมีสัตว์ทะเลมากมายนะคะ ให้เราได้ดูว่าชีวิตของแบบบริเวณป่าชายเลนเนี่ยมีอะไรบ้างแนนชอบมากเลยไอตัวเจ้าแมงดาตัวนั้นมันน่ารักมากเลย แล้วก็ปลาก็แหวกว่ายกัน <laughs> เพลิดเพลินเจริญจิตค่ะ แล้วก็ได้ความรู้อะไรไปด้วย เด็กๆก็ชอบ คุณแม่ก็ปลื้ม เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่านะคะที่นี่นะคะเหมาะแก่การพาเด็กๆนะคะมาเที่ยวอย่างมาก เพราะว่านอกจากได้ความรู้แล้วยังได้ความเพลิดเพลิน ไม่ใช่แค่แบบครอบครัวที่มีเด็กเท่านั้นนะคะ เป็นแบบคู่รักเอยหรือว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าจะเป็นแบบมาเองมาเดี่ยวอะไรอย่างงี้มาได้หมดนะที่นี่คือตอบโจทย์ทุกผู้ทุกวัยจริงๆเลยจ้าเอาแล้วพอเที่ยวแบบที่แบบชมปลาชมอะไรสัตว์ทะลงทะเลอะไรเสร็จใช่ไหมเราก็แบบค่อยไปที่โรงแรมเช็คอินบ่ายสองใช่ปะมันก็พอดีเป๊ะเวอร์อ่ะเดี๋ยวนั้นจะพักนะคะให้ทุกคนเนี่ยได้ชมนะคะความน่ารักความแบบว่าสวยงามของโลกใต้ท้องทะเลนะคะที่เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆกันบอกเลยว่าดูแล้วก็แบบ <laughs> เพลินชอบเนี่ยใครเคยดูเรื่องแบบนีโม่เพื่อนรักบ้างนี่เลยนะคะคือนีโม่และเพื่อนของเขานะคะก็ถูกนำมาจัดแสดงอยู่ที่นี่เหมือนกัน <laughs> เราบอกไปเลยว่าเราดูเรื่องนีโม่หลายรอบมากนะเขาก็ไม่ฟังเราเลยอะเราจะขอลายเซ็นค่ะเขาก็ไม่ไม่แจกลายเซ็นเราเลยนั่นไงเจ้าดอลลี่ที่เป็นปลาขี้ลืมใช่ไหมว่าแบบเอ๊ะเขาพูดอะไรเขาอะไรอะไรอย่างงี้นี่แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูเนี่ยมีนีโม่ด้วยนะเจ้านีโม่ตอนนี้เริ่มโตแล้วนะเราเล่าให้เขาฟังว่าเราเคยดูเขาตั้งแต่เด็กๆใครเคยดูบ้างส่วนตัวเนี่ยชอบมากเลยเรื่องปลานีโม่แล้วเรารู้สึกแบบว่าโอ๊ยชอบโลกใต้ท้องทะเลแล้วพอมาดูที่นี่ก็คือตอบโจทย์มากๆเลย นี่เลยเจ้าดอลลี่กำลังนึกอยู่สิว่านีโมอยู่ที่ไหน นีโมก็อยู่ใกล้ๆนั่นแหละอยู่ตรงนั้นจ้าเจ้านีโมโอ้ยเราก็เดินมาเราก็เจอตรงจุดแบบแมงกะพรุนนะที่แบบว่าเขาแบบสตาร์ฟไว้ในขวดโหลอะทุกคนค่ะเขาเรียกสตาร์ฟไหมคือแช่เอาไว้แล้วเขาบอกว่าห้ามเปิดฝาเข้าไปนะเพราะว่าบางชนิดเนี่ยเคยดูในข่าวนะคะแบบว่าโดนพิษนี่ทำให้อันตรายถึงชีวิตได้เลยอุ้ยน่ากลัวมากทุกคนแล้วก็มาศึกษาไว้ไงให้เด็กๆเขารู้ว่านี่หน้าตาแบบนี้จะลูกจ๋า jellyfish ที่มันมีแบบว่าความพิษอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าเกิดเด็กๆเขาไม่เคยเห็นของจริงใช่ไหมเขาไปเจอตามท้องทะเลเขาไปจับเขาไปอะไรแย่เลยเพราะฉะนั้นการที่พาเด็กๆมาที่นี่มันก็ได้ความรู้ตรงนี้เลยเด็กๆก็จะได้รู้ว่าอ๋อแบบนี้จ้าแมงกะพรุนที่แบบไม่ควรไปเข้าใกล้ไม่ควรไปโดนไม่ควรไปจับใดๆทั้งสิ้นจ้ะ เดินมาเรื่อยๆนะจ๊ะจะบอกว่าเราก็เจอแบบตู้ปลาเยอะมากทุกคนคือแนนจะบอกว่าแนนชอบมากแล้วก็เดินเพลินมากนะนะน้องยาดานะเดินไปนะแล้วก็ขอเดินกลับมาเก็บรายละเอียดเพื่อที่จะชมปลาทุกตัวอีกหนึ่งรอบด้วยเด็กๆคือ love สุดๆบอกเลยว่าผู้ใหญ่ก็เพลินเด็กก็เพลิดเพลินสุดๆจ้ะอ่ะเดินมาดูโลกใต้ทะเลด้วยกัน อาจจะได้เจอปลานีโม่แล้วนี่ไงเจ้าปลานีโม่ที่อยู่ในปะการังและเพื่อนรักของเขาเจ้าปลาดอลลี่ขี้ลืม อ่ะนี่เราก็ถ่ายมาดูมันน่ารักจริงๆทุกคนค่ะนี่เห็นไหมปลาก็เข้ากล้องมานะจ๊ะนี่เลยปลานีโม่ที่น่ารักใครเคยดูนีโม่ต้องชอบแน่นอนนี่และเป็นมุมมหาชนเจ้าแมงกะพรุนพระจันทร์ทุกคนแล้วเขาก็มีการเล่นสีไล่สี สวยมาก นี่จะบอกว่าแนนถ่ายตรงนี้ได้นะ คือคนเยอะมาก ตรงจุดนี้เป็นมุมมหาชน แห่งชาติแห่งประเทศไทย แล้วคือถ่ายรูปออกมาคือสวยจึ้งเป๊ะปังปุริเย่เฮเฮมากเลยทุกคนค่ะ แล้วก็จะมีหลากหลายสีนะแนนไปยืนประมวลภาพในสมองแล้วว่าแนนชอบแบบว่าโทนสีชมพูนั้นมาก มันสวยจึ้งมาก นี่กำลังจะมาแล้วทุกคน เตรียมนี่เห็นไหม โทนแบบชมพูมันมันสวย มันถูกใจมาก แล้วก็คือเจ้าแมงกะพรุนนี่ของจริงนะจ๊ะทุกคน นางก็จะมีความแบบ มีความแบบ แล้วก็หุบ แล้วก็ แล้วก็หุบเสร็จป้าแล้วค่ะเนี่ยมันก็จะมีความแบบสีสันมันคือสวยงาม แล้วก็สวยจึงนี่มีหลายมุมนะคะ ตู้ใหญ่ ตู้เล็ก ตู้กลาง อ่าหรือว่าจะเป็นแมงกะพรุนที่เป็นแบบว่าสายยาวๆแบบนี้ก็มี คือเราสามารถที่จะมองน้องแบบเพลินๆได้เลยทุกคนค่ะ แล้วก็ศึกษาธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตโลกใต้ทะเลที่แบบ คุ้มค่ามากค่าตั๋วนั้น แปดสิบบาทนี่คือคุ้มสุด นี่ทุกคนนี่เป็นภาพที่เราถ่ายจากกล้องวิดีโอโทรศัพท์ คือมันชัดเจนมาก ชัดเจน นี่คือแมงกะพรุนอะไรสักอย่าง ที่มันน่ารักมากเลย คือไม่ต้องมีคำคล้องจองเราอยากร้องเพลงเฉยๆไงแล้วเราก็พากไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าช่องนี้คือช่องพยาบาลยอดนักเล่า จริงๆลูกบอกว่าควรเปลี่ยนชื่อเป็นช่องพยาบาลยอดนักโม้ <laughs> มิควรเอาเป็นช่องเดิมนั่นแหละอ่ะเราก็เดินมาเรื่อยๆเรามาเจอปลาต่อจ้ะ ปลาต่อที่ไม่ใช่ชื่อปลาว่าปลาต่อ มันคือแบบการดูปลาต่อเนื่องไปเรื่อยๆแบบ unstop unlimited un อะไรสักอย่าง ก็คือดูไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเลยปลาก็คือมีมากมายเลยนะคะ ปอปลานั้นหายากต้องลำบากออกเรือไป อันนี้ไม่ต้องออกเรือค่ะทุกคนค่ะ เราสามารถที่จะซื้อตั๋วนะคะ เข้ามาเด็กเพียงแค่ สี่สิบ บาทเท่านั้น และได้ดูแบบ Underwater World ด้วยนะ แล้วที่สำคัญตอนนี้เขามีโซนใหม่นะจ๊ะ ที่เป็นโซนที่แบบทำใหม่สวยกริบใหม่กลับ ปลาทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
ถ้าเขาบอก
เขาจะห้ามแบบไปเคาะกระจกกระจกนะ แต่ตรงนี้จะเป็นบ่อสัมผัสทะเล
อ่าไปล้างมือเลยย่า
ทุกคนจะตื่นเต้น เขาจะมีจุดให้เด็กๆนะคะ ล้างมือนะคะ washing wash hand นะคะ
ได้
เสร็จแล้วก็มาจับหอยจับปลาจับอะไรตรงนี้ได้ก็
เขาดูแล้วมีมันมีมีแต่ปลาที่จับได้แล้วก็หอย
เป็นการแบบเด็กๆเขาก็ตื่นเต้นกับการแบบเปลี่ยนประสบการณ์เนาะ
ไม่มีค่ะในนี้เขาให้เป็นพวกหอย
ได้ประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ มือคลำฟันเคาะอะ
หอยที่มัน เป็นเปลือก
เราก็คลำอะไรจับกันไป แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าต้องล้างมือก่อนทุกคนค่ะก็จะมีจุดนี้จุดหนึ่งที่เขาจะให้แบบสัมผัสให้เด็กๆได้ตื่นเต้นเนาะ
ได้ค่ะในนี้จับได้
จริงๆก็จะเป็นพวกหอยเปลือกหอยอะไรพวกนี้แหละแนนว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากตรงจุดนี้ ก็คือเป็นจุดบ่อสัมผัสทะเลให้เด็กๆเขามีแบบอะไรทำให้มันน่าตื่นเต้นตรงจุดนี้ แล้วก็จับสัมผัสกันอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็ไปตื่นตาตื่นใจตรงนี้จ้ะทุกคน มันตื่นเต้นมาก เพราะว่าเขาบอกว่าจะมีรอบการให้อาหารปลานะคะ ก็คือมีนักประดาน้ำนะคะ เขาจะเตรียมปลาเล็กปลาน้อยนะคะ อุ๊ย อุ๊ย ตัวใหญ่น่ารักดูสิทุกคนของจริงเลยนะ เขาจะเตรียมปลานะ แล้วเขาก็จะไปป้อนปลาตัวใหญ่ๆ ก็จะมีรอบการให้อาหารจะเป็นรู้สึกจะ สิบโมงครึ่ง แล้วก็บ่ายสองครึ่งอะไรประมาณเนี้ย ทุกคนก็อย่าลืมไปเช็คกันดู เขาจะมีป้ายบอกด้านหน้าเลยว่ารอบให้อาหารที่แบบตู้ปลาใหญ่อะกี่โมง อันนี้เราก็ไปตั้งแต่ถึง เก้าโมงกว่าเนาะ เราก็เข้าไปทานรอบให้อาหารตอนเช้านี่เลย นักประดาน้ำนะคะ เขาก็จะยื่นปลานะคะ ป้อนถึงปากเลยนะทุกคน ปลาก็แบบน่ะ วับเข้าไปตรงจุดนี้ ตรงนี้เขาจะมีความแบบสแตนให้นั่งนะคะ สำหรับชม ปลาการให้อาหารปลาเอ่ยอะไรเอ่ย แล้วปลาคือตัวใหญ่มากทุกคนดูสิ เทียบกับมนุษย์อย่างเรา ก็คือปลาคือใหญ่กว่าตัวมนุษย์อีกจ้ะ นี่เลย ก็จะมีอยู่สองท่านนะคะ นักประดาน้ำที่เขาจะลงไปตรงจุดนู้น ก็จะมีถังออกซิเจนอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ ในการที่จะประดานงประดาน้ำ โอ้เขาเก่งนะ เขาลงไปยืนได้ แล้วก็ปลาคือแบบบางตัวคือชนด้วยนะ ชนเขาด้วยนะ คือปลามันหนักอะ ตัวใหญ่ ชมตรงนี้กันอยู่สักพักเลยนะทุกคน เพลิดเพลินเจริญใจมาก เพราะว่าเราไม่เคยเห็นไง คือเอาจริงๆ ถ้าเกิดให้แนนลงไปป้อนเนี่ยแนนก็กลัวนะ เพราะปลาตัวใหญ่มาก เราก็แบบไม่กล้าเนาะ โอ้ และอันนี้คือพี่ๆเขาก็เป็นแบบผู้เชี่ยวชาญ ผู้มีประสบการณ์ประจำสถาบันวิทยาศาสตร์นี้ เขาก็เป็นเห็นไหม เจ้าปลาเห็นไหม คลีบเคลิบ หืม จะสะบัดโดนหน้าไปแล้วจากตรงจุดนี้ อันนี้ก็เป็นถังปลา อ่ะเดี๋ยวเราดูกันอยู่แป๊บหนึ่ง ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นนะคะ ตื่นตระหนกกันอยู่แป๊บหนึ่ง เราก็เห็นเจ้าปลาตัวใหญ่กินปลาตัวเล็ก ซึ่งเป็นแบบระบบนิเวศเนาะ เป็นห่วงโซ่อาหารอะไรก็ว่าไปที่เคยเรียนสมัยป สี่ ป ห้า นะคะ เรื่องระบบนิเวศ อ่า และนี่ก็คือปลากระเบนใช่ไหมจ๊ะ ดูสิ นี่คืองงว่าอันนี้คือด้านไหนของน้อง แต่คือน้องหันหน้ามาด้านนี้ออกทางกระจก โอ้ยตื่นเต้น เหมือนน้องมีความเป็นหน้าขาวๆ นั่นไงปลาจุ๊บ ปลาจุ๊บนักประดาน้ำแล้วค่ะทุกคนค่ะ จุ๊บไปหนึ่งทีนะคะ เพราะว่าจะขอปลา อันนี้บอกว่าพ่อพ่อขอปลาหน่อยสิ หิวมากเลย พ่อขอตัวหนึ่ง โอเค นี่เลยเห็นไหม ป้อนอะไรไหม ปลาตัวนี้บอกว่าอิ่มแล้วพ่อไม่ไหวแล้วพ่อ ท้องตึงมากไม่ไหวแล้วจริงๆ อ้าวปลาฉลงฉลาม ก็มาตรงจุดนี้ นั่งดูปลากันเพลินๆนะทุกคน ปล่อยตัวปล่อยใจตามสบายใจก็มันเพลินดีนะ เอาจริง ทุกคนเวลาที่ใครนะจะไปเที่ยวพัทยาบางแสนอะไรเงี้ย อย่าลืมแวะมาที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลแห่งนี้ คือมันดีมันจึ้งแล้วการวางแผนก็คือดีใช่ไหม เราออกมาตอนเช้าใช่ปะ มาเที่ยวตรงนี้ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสนุกได้ทั้งความเพลิดเพลินนะ แล้วก็ไปต่อกันเที่ยวทะเลที่โรงแรม เพราะโดยมากก็จะเช็คอินได้บ่ายสองเนาะ ที่นี่ก็ตอบโจทย์เป็นที่ที่เป็นจุดที่แบบในการที่จะมาเที่ยวก่อนแล้วมันได้ความรู้นะ สำหรับแบบบ้านไหนมีเด็กๆนะ แนนบอกเลยว่าเด็กๆ love มาก แล้วถ้าเกิดมาช่วงเก้าโมงแบบแนนเนี่ยมีที่จอดรถแน่นอน แต่ถ้าหากมาสายๆเนี่ยก็อาจจะแบบหาที่จอดรถ อีกนิดนึง เพราะว่าตรงบริเวณที่จอดรถของข้างหน้าสถาบันเขาอะจะมีแค่ประมาณ สองสาม ล็อกเนี่ยแหละ ไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้ามาเช้าแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถก็คือมีแน่นอน อ่า ทุกคน อ้าวน่ะงับเข้าไปแล้ว เพลินมาก อันนี้ไม่ต้องตัดคลิปเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ปะ แนนจะเก็บไว้ดูไง เพราะว่าเห็นไหม การป้อนอาหารปลาใหญ่นะคะ ที่มันน่ารักเห็นไหม เขาป้อนแบบป้อนถึงตรงปากเลยนะ เราก็เออ เราก็ไม่เคยเห็นเนาะ เราก็แบบไม่ได้เห็นบ่อย เราก็มาดู เราก็เก็บไว้ดูให้เด็กๆเขาดูตื่นตาตื่นใจ อันนี้ก็จะเป็นฟีล หืม ใหญ่มหึมาหึมาจ้ะ ดูตรงนี้กันอยู่สักพักใหญ่เลยนะคะ ก็ได้เปลี่ยนไปดู เดี๋ยวมันจะมีอีกจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นแบบว่าโค้งรอบเลยนะ เป็นแบบว่า underwater world ตรงนั้นเลย อ่า ดูกันอีกทีหนึ่ง พอเขาเริ่มเลิกให้อาหารเนี่ย ปลาก็จะไม่ค่อยมาคลุกกันอยู่ตรงนี้แหละ ก็จะแบบไปว่ายตรงอื่นบ้าง เพราะว่าช่วงแบบแท้งปลาใหญ่ ตู้ปลาใหญ่เขาเนี่ยใหญ่โตมโหระทึก ซึ่งปลาเนี่ยไม่ได้แบบอึดอัดเลยนะ เขาก็ว่ายเหมือนอยู่ในมหาสมุทร เออ เป็นการเลี้ยงที่แบบว่ามีอะไร มีจริยธรรม มีคุณธรรมมากนะคะ เพราะว่าตู้ปลาใหญ่ไม่อึดอัดจ้ะ อันนี้เห็นไหม เด็กๆก็ไปถ่ายรูปนี่เลย เขาใหญ่แบบนี้เลยนะ คือมันสูงขึ้นไปเลย แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดแบบให้ชมเนี่ย อ่ะ ตรงนี้เรามาดูนักประดาน้ำตรงนี้อยู่บนศีรษะดิฉันนะคะ เด็กๆชอบค่ะ แล้วก็รัวแชะนะคะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรกันไปให้พอเลยตรงจุดนี้ เด็กๆก็เลิฟมากนะคะ นี่ไงเจ้าปลา ปลาจริงๆเลยนะเนี่ย ยังกับปลารูป เอ ไอ นะทุกคน แต่อันนี้คือปลาจริงจ้ะ พอเราดูตรงนี้เสร็จนะ อุ๊ยเนี่ยนะชอบอ่ะ มันน่ารักอ่ะ โอ้ เราก็เดินมาก็จะมีแบบมุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะ ให้เราได้ร่วมกิจกรรมการถ่ายรูปตรงนี้ อันนี้เขาจะเป็นแสง เดี๋ยวแสงโผล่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 เหมือนหนังผี แต่อันนี้ไม่ใช่นะจ๊ะ ไม่ใช่หนังผีจ้ะ อันนี้จะเป็นแบบความฟีลแบบ อ้าว โลกใต้ทะเลเขาจะเป็นสีประมาณนี้ อันนี้น้องปลาตัวนี้ทุกคน น้องปลาเขามีลายแบบน่ารัก ลายเขาเป็นยังไง เขามีความโซจึ้ง เขามีความแบบเป็นปัจเจกบุคคล เขามีความแบบ อืม โอเคนะ แต่ว่าจำชื่อปลาไม่ได้ จริงๆทุกที่เนี่ย บริเวณตู้ปลาเนี่ย เขาจะมีความรู้อยู่ด้านบนศีรษะของเรา เงิน เงิน แหงนขึ้นไปค่ะทุกคน แหงนขึ้นไปมอง เราก็จะมีชื่อปลาบอกนะ ไม่ว่าจะเป็นอาศัยอยู่ตรงไหนอะไรยังไง มีรายละเอียดเยอะมากในการที่เราจะแบบได้ความรู้ อ่ะ เดี๋ยวแวะถ่ายน้องนีโม่นิดนึง ฝังใจกับนีโม่ นีโม่เพื่อนรักเนี่ยเป็นหนังที่แบบแนนชอบดูมาก ดูเกินสิบรอบนะคะ ก็ยังคงชอบน้องอยู่มีความน่ารัก อ้าว เส้นทางโซนใหม่จ้า ศูนย์เรียนรู้โลกใต้ทะเลบางแสนออกมาจากโซนเก่านะคะ
ออก
แล้วเบี่ยงขวามานิดนึง ก็จะเจอกับโซนใหม่ เข้าไปก็คือโซจึ้ง มีความแบบอลังการหรูหราหมาเห่า โอ้โห แล้วก็มีความรู้แบบอัดแน่นมากทุกคน เราสามารถที่จะยืนอ่านอยู่ได้เป็นครึ่งค่อนวันนะคะ แล้วก็จะมีความ เอ ไอ นะ มีความแบบว่าให้เด็กๆเขาเล่นกันเป็นกิมมิคความเทคโนโลยี เพราะเขาเป็นโซนใหม่เนาะ
และตอนนี้นะคะแนนก็อยู่ที่โซนใหม่ของบางแสนอควาเรียมค่ะทุกคนนี่เลย พอเราเดินมาจากโซนนู้นนะคะ ก็มาเจอโซนนี้เลี้ยวฉีกเข้ามาก็คือเสียค่าเข้าทีเดียวเลยนะคะ ได้ดูทั้งโซนเก่าโซนใหม่เพราะฉะนั้นใครที่มาดูต้องมาดูโซนใหม่ด้วยค่ะ โซนใหม่เข้ามาสวยมากค่ะทุกคนค่ะเข้ามาในจุดประทะก็จะเป็นความแบบนี้
เอ๊ะเป็นความ ต้องถ่ายให้ดูเขาจะมีความแบบข้างบนเขาจะเป็นความปลาฉลามปลาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีการเล่นแสงสี อะไรที่ตรงเนี้ยเยอะมากเลยเด็กๆก็จะชอบมากนะคะ นี้เลย ที่ถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ เลย มา ก็จะมีความรู้ให้เด็กๆอ่านนะคะ เยอะมาก เด็กๆมาศึกษากันได้เลยนะคะพาเด็กๆมา ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าไป ตรงนี้ทางเข้า เปิดตั้งแต่เก้าโมงนะคะ ที่นี่ นั่นดูก่อนนะ ศูนย์การเรียนรู้โลกใต้ทะเลบางแสนนี่นะคะ นี่ค่ะ ทางเข้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ โซนใหม่นะ
และก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะ แล้วก็เข้าไปชมนะคะที่โซนใหม่เข้าไปนี่มี feel แบบเป็นความป่า เอาเขาทำเหมือนแบบความแบบป่าเหมือนจะมีไดโนเสาร์ออกมาแต่ไม่ใช่นะจ๊ะมันเป็นโลกใต้ทะเล ข้างหน้าเขาทำแบบเป็นป่าชายลงชายเลนทุกคนเข้าใจไหมมันได้ feel คือแบบปลุก feel เลยความธรรมชาติแล้วก็มีความแบบความรู้ให้ฟังให้อ่านนะคะตรงจุดนี้มันสวยงามแล้วก็แอร์เย็นฉ่ำนะจ๊ะไม่ต้องห่วงว่าจะร้อนสำหรับใครที่ลูกหลานเลนรถไม่ชอบความร้อนที่นี่ตอบโจทย์นี่เลยเราก็จะเห็นแบบว่า ringside เลยนะคะตรงจุดนี้ปลามีมากมายปลาเสือพ่นน้ำจ้ะทุกคนเขาก็อยู่กันเป็นกลุ่มสักพักนึงก็บูพ่นออกมาเราก็ตกใจนะแต่ว่าพอเราแบบจ้องน้องน้องไม่พ่นจ้ะอันนี้ก็คือเราจะได้เห็นวิถีชีวิตเอานี่จ้ะหอยแมลงภู่ที่เราซื้อกันนะคะถุงละห้าสิบบาทกินตลอดก็คือแบบนี้หอยแมลงภู่อันนี้จ้ะปลาเสือพ่นน้ำ แล้วก็มีปลามากมายหลายชนิดแล้วตู้เขาเนี่ยใหม่กิ้งเพราะเขาคืออะไรเขาคือโซนใหม่จ้ะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันใหม่เวอร์วังมาก และอันนี้ก็เป็นความแบบโซนสี สีของโลกใต้ทะเลพอไปลึกๆแล้วมันจะเป็นแบบสีเข้มใช่ปะอ่านี่เลยค่ะก็จะมีปลาแปลกๆหน้าตาน่ารักน่ารักให้เราชม เออเหมือนโซนใหม่เนี่ยเขาจะมีความแบบจำลองด้วยนะว่าอันนี้เป็นแบบทะเลโอกินาวาทะเลแคริบเบียนอะไรแบบประมาณนี้ด้วยให้เราแบบได้ชมว่าสัตว์ของท้องทะเลที่นั่นน่ะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออเก๋ๆไก๋ๆมีความแบบว่า worldwide มาก แล้วคือถ้าใครที่ต้องเป็นเป็นสายถ่ายคอนเทนต์ที่นี่ก็คือตอบโจทย์ตั้งแต่โซนเก่าแล้วก็จึ้งไปแล้วเนาะโซนใหม่มาก็ว้าวไปอีกโอ๊ยตายแล้ว ขอแบบพากไปเรื่อยๆนะเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าความเพลินของการดูโลกใต้ทะเลอ่ะมันมีไงเนี่ย เราก็เจอแบบเจ้าดอลลี่และผองเพื่อนอ่ะ ก็ถ่ายมาตรงจุดนี้อ้าวตรงนี้จะเป็นแบบความแบบว่าเป็นกลมๆอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะแล้วก็มีแบบความบันไดวน
เก๋ๆไก๋ๆไฟก็จะมีความสลัวๆนิดนึงแต่ว่าไฟตรงตู้มันจะสว่างไงทำให้แบบเพิ่มจุดสนใจในการที่จะดูสัตว์ทะเลได้ชัดเจน ตรงนี้เขาก็จะสูงๆเนาะแล้วก็มีปลาเนาะแล้วก็เดินวนแล้วก็ชมปลาไปด้วยอันนี้เลย ก็เป็นอะไรที่มันเลิศๆเก๋ๆอะ เดินชมอันนี้น้องยาดาก็คือมองไปด้วย สวยงามมากเลยแม่จ๋า อลังการมากเลยแม่จ๋าโซนใหม่นี้อ่าเดินมาก็เจอความจึ้งข้างล่างเขาก็จะมีความแบบความรู้บอกให้เด็กๆได้อ่านกันนะคะว่าอันนี้คือปลาอะไรอาศัยอยู่ตรงไหนอะไรยังไงมีขนาดอะไรอะตรงนี้ก็ให้เด็กๆได้ศึกษากันไปอ่ะเดี๋ยวแม่แนนถ่ายให้ดูนะคะว่า ปลามันก็อยู่ตรงโขดหิน ปลามีมากมายในท้องทะเล เดินมาเขาก็บอกว่าเป็นบางแสนอควาเรียมนะจ๊ะ
เท่าไหร่ดียาเนี้ย
นี่เลยเขาก็จะประดับประดาอันนี้ปลาหมึกนะจ๊ะ ตรงนี้เขาไม่ได้จำหน่ายปลาหมึกบดอะไรใดๆนะคะ
ตัวเท่าไหร่นะ
คือเป็นแบบว่าโชว์ปลาหมึกเฉยๆตรงจุดนี้สำหรับใครที่หิวปลาหมึกย่างปลาหมึกบดไม่ใช่ตรงนี้นะคะ ข้างๆเขาจะมีความรู้ให้เราอ่านนะคะ ก็แวะอ่านกันได้บอกเลยว่าใช้เวลานานเลยแหละถ้าใครจะอ่านทุกตัวนะ เพราะว่าความรู้เขาแน่นจริงๆที่นี่ อันนี้คือปลาจริงนะจ๊ะเรามองไปตรงนู้นนี่จะเป็นความแบบอุโมงค์ปลาแบบ underwater world เขาเรียกอะไร aquarium เนาะ เออ สักอย่างแหละที่มันมีความอลังการแล้วจะได้เห็นปลา น้องปลานี่แบบว่ามีความอะไร keep แบบ keep energy ขยับแค่ครีบเบาๆ แค่เบาๆก็ดูทรงพลังมาก อ่ะเดินมาตรงนี้ก็จะมีกระเบนลอยอยู่บนฟ้า แต่จริงๆไม่ใช่เขาแค่แบบ ให้ดูไงว่าแบบเป็นโลกแห่งท้องทะเลอะไรประมาณนี้ ก็จะมีแสงประมาณนี้ให้เด็กๆได้เล่นความไฟอะไรก็จะมีความกิมมิคน่ารักๆตลอดเส้นทางการรับชมนะคะ ก็จะมีอะไรให้เราแบบกิจกรรมให้ทำ ซึ่งทำให้ไม่น่าเบื่อเลย เด็กๆก็คือตื่นตาตื่นใจ ตลอดเวนะคะ เดินมาตรงจุดนี้แล้วก็เอ๊ะ ไอ้ตรงโค้งๆนั่นอยู่ตรงไหน เดินวนไปเดี๋ยวจะเจอเองทุกคนค่ะ เดินตรงไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ตรงนี้ไม่ใช่ว่าไดโนเสาร์จะออกมานะ เขาแบบแสงสีเสียงมันแบบดูอลังการนิดนึงนี่เรามองเข้าไปนึกว่าดิฉันอยู่แบบใต้ทะเลน้ำลึก ปลาฉลามมาอีกแล้วจ้า ฉลามบุก ฉลามสู้ชีวิต ไม่สู้สิผิด ไม่สู้สิผิด ชีวิตต้องสู้ ฉลามสู้ชีวิต ใครทันโฆษณานี้บ้างเดี๋ยวนะ เพลงนี้เกี่ยวกับภาพที่ดิฉันกำลัง บรรยายอยู่ <laughs> และดูปลากระเบนเห็นไหม เขามีความแบบว่าชูปีกขึ้นมาทรงพลัง เขาเรียกอะไร เรียกปีกหรือเปล่า อ้าว น้องปลาตัวนี้บอกว่าขอเข้ากล้องหน่อยจ้า อาเจ อาเจถ่ายฉันไปด้วย เห็นไหม แค่ตรงคลิปก็รู้แล้วว่าน้องใช้ชีวิตอยู่มายืนยาวมากตรงจุดนี้ อ้าว ตรงนู้นแหละ ไกลๆตรงนู้นที่ทุกคนยืนอยู่ เราจะต้องเดินวนไป เดี๋ยวเราจะไปเจอเองทุกคนค่ะ ไม่ต้องกังวล เพราะว่าทางนี้มันจะเป็นแบบว่าทางวันเวย์ เดินไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเมื่อย ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องพัก อ้าว เดินมาตรงนี้ นึกว่าอยู่ยุคหิน อ้าว ไม่ใช่จ้ะ เป็นแบบความแบบประดับตกแต่ง ที่มีความรู้ให้เราอ่านเหมือนเดิม แล้วก็มีความแบบตื่นตาตื่นใจ มาโอเคปะ เห็นปะ มีไฟ เอามาตรงนี้แล้วที่เราอยากจะเจอตรงนี้แหละ ที่มันแบบเป็นความแบบบันไดเลื่อน แต่เขาบอกว่าปิดบันไดเลื่อนก่อนตอนนี้เพื่อให้แบบความสะดวกของผู้รับชม เพราะว่าทุกคนจะหยุดถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย บันไดเลื่อนมันอาจจะแบบเกิดอุบัติเหตุได้ เขาก็เลยบอกว่าโอเคปิด ปิดไอ้ตรงแบบทางเดินเลื่อนเลย แล้วก็ให้อ่ะเดินกันไปเองเลยจ้า อยากจะหยุดถ่ายตรงไหนก็หยุด อ่ะก็ดีตอบโจทย์นะจ๊ะ นี่เลยทุกคนคะ ความอลังการอยู่ตรงนี้เลย ปลาอยู่บนหัวเราแล้วจ้า ตรงนี้เด็กๆก็ชอบมาก เป็นโซนมหาชน ถ่ายรูปออกมาก็แบบโอ้โลดโลด เอาเราเดินมาจนเกือบสุดแล้ว เราก็จะเจอตรงนี้เลยจ้า จุดขายของที่ระทึกที่ระลึก อ่ะก่อนที่จะออกไปนี่เขาจะมีความภาพวาดก่อน แล้วเราก็ไปเจอน้องตุ๊กตาปลาฉลาม น้องพวงกุญแจ น้องใดๆที่เป็นของที่ระลึกสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ของที่ระลึกตรงนี้เลย อันนี้เป็นหมวก หมวกเจ้าปลาหมึก ปลาหมึกหรือแมงกะพรุนนะ ปลาหมึกแหละ ใส่แล้วน่ารักมากทุกคน นี่เลยปลาฉลาม ถ้าตัวเล็กก็สองร้อยเก้าสิบเก้า ลูกสาวถูกใจตัวละพันสอง ก็เลยอ่ะดูเฉยๆลูกเพราะว่าแพงไป <laughs> กุ้งกิ่งก็มีนะจ๊ะสำหรับใครที่แบบเป็นสายแบบหนังสือนิทาน เล่มละร้อยกว่าบาท เสื้อผ้าก็มีค่ะ เผื่อใครแบบจะไปทะเลต่อ อ้าว ออกมาเขาจะมีความแบบเป็นมุมแบบขายน้ำคาเฟ่เล็กๆ
อร่อยไหมคะ
อ่ะน่ารัก
สนุกไหมคะวันนี้มา
แก้วละประมาณ สามสิบ กว่าบาทเท่านั้น ราคาดีและอร่อยด้วยนะทุกคนต้องซื้อเลย เพราะว่าเขาไม่ให้เอาของกินเข้าไปเราก็มาซื้อตรงนี้
แม่บอกว่าถ้าอยากซื้อต้องซื้อเอง ของที่ระลึกใช่ไหมตุ๊กตาตัวละพันสองอะนะ
จบการบรรยายแล้วก็จบการแสดงทุกคนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้สนุกสนานมากทุกคนค่ะ
อ่ะ
แล้วก็ขอให้ทุกคนไปเที่ยวกันนะ บอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย